หลังจากที่ทุกคนโหลดแอป Shopgenix ฟรีมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเราได้รับสิทธิ์เงินคืน 40% ของเงินคืนในการช้อปปิ้งใน Lazada ใน Big C ใน Top Supermarket ในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่มี 2 อย่างนะคะที่จะให้ทุกคนทำนะคะ เพื่อที่จะยืนยันสิทธิ์นะ เพื่อที่จะยืนยันสิทธิ์นะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แฟนนะคะ ออกมาแบ่งปันข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
してもらうためのおしゃれじゃない。
ส่วนที่1นะคะคือการอัปเอกสารข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนในการรับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเงินคืนนะคะ ตรงนี้จะเป็นการอัปข้อมูลบัญชีธนาคารแล้วก็บัตรประชาชนนะคะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะที่เวลาเราจะรับเงินจากใครบริษัทไหนนะคะ เขาก็จะต้องมีการเช็คข้อมูลเพื่อยืนยันที่จะโอนค่าคอมมิชชั่นนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนกังวลว่าบริษัทจะเอาบัญชีธนาคารหรือว่าบัตรประชาชนอย่างเงี้ยไปทำอะไรหรือเปล่านะ แฟนแนะนำว่าให้ใช้บัญชีธนาคารที่เป็นบัญชีที่ไม่มีเงินละกันนะคะ หรือว่าแบบไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ย แล้วก็บัตรประชาชนนะคะก็ให้เราขีดคอมด้วยเนาะว่าบัตรประชาชนนี้เราใช้เพื่อที่จะรับค่าคอมมิชชั่นเงินคืนกับบริษัท Shopgenix นะคะ ตรงนี้เราก็จะได้หมดกังวลเนาะ ข้อมูลส่วนตัวที่เราต้องกรอกจะแบ่งเป็น4หัวข้อย่อยดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1.1 ตรงนี้เป็นการใส่รูปโปรไฟล์นะคะ แฟนแนะนำว่าให้เราใส่เป็นรูปหน้าเรานะ เพราะว่าเวลามีคนที่ต้องการจะติดต่ออะค่ะ เขาจะได้ติดต่อแล้วก็เช็คได้ง่ายนะคะ เจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยก็จะเช็คได้ง่ายเหมือนกัน ไปดูวิธีการใส่รูปกันเลยจ้า อันดับแรกให้เรากดคำว่าบัญชีนะคะ อยู่ด้านล่างสุดเลยนะ แล้วก็ให้ขึ้นไปด้านบนสุดนะคะ จะมีรูปคนด้านซ้ายมือค่ะ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ บางเครื่องก็จะมีการเด้งข้อความขึ้นมานะคะ ว่าขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลเข้าถึงรูปอะค่ะ ก็ให้เรากดคำว่าอนุญาตได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกแกลเลอรี่นะคะ ให้เราเลือกรูปโปรไฟล์ที่สวยที่สุดของเราเลยนะ แล้วก็กดไปเลย แล้วก็เราสามารถเลื่อนซ้ายขวาปรับขนาดเล็กใหญ่ได้นะคะ ลองเลื่อนดูนะ ปรับดูค่ะ โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรูปโปรไฟล์แล้วแหละ ให้เรากดออกได้เลยเนาะ ข้อ 1.2 จะเป็นการใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ พวกที่อยู่บัตรประชาชนพวกนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ให้กดคำว่าบัญชีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะ จะมีรูปคล้ายๆปากกาดินสอตรงนี้ค่ะ ให้คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้กดคำว่าข้อมูลส่วนตัวด้านบนสุดนะคะ ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ แล้วแอปจะพาเราไปหน้ากรอกข้อมูลส่วนตัวกับข้อมูลธนาคารนะคะ ให้เรากรอกไปนะ ส่วนหน้านี้จะเป็นข้อมูลที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะ ที่อยู่สำหรับการจัดส่งสินค้านะคะ ถ้าหากว่าเป็นที่อยู่เดียวกับบัตรประชาชนนะ ให้เราติ๊กตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ก็ให้เราคีย์ข้อมูลเข้าไปนะคะ ถ้าเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็ให้เรากดบันทึกสีเขียวตรงนี้ได้เลยจ้า ข้อ 1.3 ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่รูปบัตรประชาชนและรูปสมุดบัญชีนะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ ถ้าหากว่าเราไม่อัพ2สิ่งนี้นะคะ เราจะไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเงินคืนเลยนะคะ ให้เราติ๊กที่รูปเราด้านบนสุดนะคะ วิธีการถ่ายบัตรประชาชนที่ถูกต้องให้ถ่ายชัดๆตามนี้เลยนะคะ แล้วให้เราขึ้นไปอัพข้อมูลด้านบนค่ะ การอัพข้อมูลธนาคารก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้เรากดอัพด้านบนนี้ได้เลยค่ะ เย้ เรากรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะให้เรารอประมาณ 1-3 ชั่วโมงนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสถานะมันจะปรับนะ พอปรับได้แล้วเราสามารถที่จะรับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเงินคืนได้เลยนะคะ เดี๋ยวแฟร์พาไปดูนะคะว่าหลังจากปรับแล้วมันจะเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อ 1.4 นะคะ ข้อนี้จะเป็นการเช็คสถานะนะคะ หลังจากที่เราส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสถานะจาก ShopGen หรือว่า User ธรรมดานะคะ เป็น Publisher นะคะ ซึ่งการเป็น Publisher เนี่ย เราสามารถที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเงินคืนได้ค่ะ วิธีการเช็คว่าสถานะของเราปรับพร้อมที่จะสะสม point แล้วหรือยังนะคะ ให้เราดูตรงตำแหน่งนะคะ จะเปลี่ยนคำว่า ShopGen นะคะ เป็นคำว่า Publisher นะคะ ตามด้านล่างนะคะคำว่า Publisher นะคะ ถ้าตรงนี้ปรับก็โอเคละค่ะ เรียบร้อย หมายเหตุนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนที่รอเจ้าหน้าที่ปรับสถานะเกิน 3 ชั่วโมงนะคะ แฟนแนะนำให้ทักหาผู้แนะนำที่แนะนำเรามานะคะ เพื่อที่จะขอ LINE Official ของบริษัทนะคะ แล้วให้เราทักไปหาเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่ใจดีมากนะ ทักไปแล้วก็แจ้งนะคะว่ารอการปรับสถานะนานแล้วยังไม่ได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยว EP ถัดไปแฟร์จะมาสอนวิธีการดูผู้แนะนำนะคะ แล้วมาร่วมเป็นนักช็อปที่ชาญฉลาดกับ Shopgenic กันนะคะ บ๊ายบาย หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ แฟร์รบกวนฝากแชร์ให้เพื่อนๆใหม่ทุกคนด้วยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เข้ามาศึกษาวิธีการทำงานที่ถูกต้องกับ Shopgenic ค่ะ ขอบคุณค่ะ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと。